ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิต
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาพบกันต่อนะกับสุเราะห์อัลอันอาม สุเราะห์ที่ นับว่าเป็นสุเราะห์มักกียะห์ซึ่งในเรื่องราวของสุเราะห์อัลอันอามเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องราวของเตาฮีดพี่น้องและในอายะห์ต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ดังที่เราได้บอกไว้นะว่าหนึ่งในเกณฑ์ของการแยกว่าสุเราะห์ว่าอายะห์มักกียะห์กับอายะห์มะดานียะห์เนี่ยเป็นยังไงซึ่งอายะห์มักกียะห์เนี่ยโดยมากแล้วจะมีการพูดถึงเรื่องราวของเตาฮีดเรื่องของหลักฐานที่จะให้พวกมุชริกีนหรือว่าให้บรรดามนุษย์เนี่ยยอมรับในเรื่องเตาฮีดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นหลักฐานนักลี หรือว่าหลักฐานอักลี นะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกบรรดามุชริกีนเนี่ยใช้การคิดใคร่ครวญในสิ่งที่ พวกเขาทั้งหลายได้ยอมรับกันอยู่เช่น การที่พวกเขาได้ยอมรับในรูบูบียะห์ ยอมรับในการบริหารจัดการของอัลลอฮ์ยอมรับในการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์ยอมรับในการสร้างของอัลลอฮ์ยอมรับในการประทานริสกีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเมื่อเขายอมรับว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ที่สร้างพวกเขามาประทานริสกีให้กับพวกเขามาเพราะฉะนั้นผู้ที่เหมาะในการอิบาดะห์ต่อพระองค์ก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะผู้ที่เหมาะในการอิบาดะห์ของพวกเขาเนี่ยก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว จึงเป็นสิ่งที่เอามาบอกให้พวกมุชริกีนเนี่ยเลิกในการอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่น แล้วก็มาอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวแต่พวกมุชริกีนก็ยังมีการดื้อรั้นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้อายะที่12อัลลอฮ์ตะอาลาทรงตรัสว่ากุลลิมัมมาฟิสสมาวาติวัลอัรฎ์กุลลิลลาห์ กะตะบะอะลานัฟซิฮิรเราะห์มะฮ์ละยะจมะอันนะกุมอิลายอมิลกิยามะติลารอยบะฟีฮ์อัลลซีนะคอซิรูอันฟุซะฮุม ฟะฮุมลายุมินูน อัลลอฮ์ตะอาลาบอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้กล่าวว่ากุลไอ้กุลยามุฮัมมัดจงกล่าวเถิดยา มุฮัมมัดจงกล่าวกับบรรดาพวกมุชริกีนเหล่านี้เพื่อเป็นการให้พวกเขาทั้งหลายได้มีการยอมรับในสิ่งที่พวกเขาได้ยอมกันไปในเรื่องราวของรูบูบียะห์คือให้เขาได้ยอมรับในอูลูฮียะห์ของอัลลอฮ์ตะอาลาเพราะเขาได้ยอมรับในการสร้างของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็ต้องยอมรับในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเตาฮีดรูบูบียะห์คือเตาฮีดที่ รูบูบียะห์คือการสร้างการบริหารจัดการการประทานริสกีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยรูบูบียะห์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่นำพาเขาไปสู่การยอมรับในอูลูฮียะห์ก็คือยอมรับในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว เพราะนั้นเรายอมรับแล้วอัลลอฮฺตะอาลามีอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้สร้างเป็นผู้ที่บริหารจัดการทั้งหมดเราก็ต้องทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นและของเราก็เหมือนกันพี่น้องในการอิบาดะห์ของเราเนี่ยเรามาทบทวนอิบาดะห์ของเราว่าเรามีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนี้เนี่ยอีหม่านของเราเนี่ยมีเพียงแค่รูบูบียะห์หรือมีอูลูฮียะห์ด้วย คือเรามีเพียงแค่การยอมรับว่าอัลลอฮ์ตะอาลามียอมรับว่าอัลลอฮ์ตะอาลาประทานริสกียอมรับว่าอัลลอฮ์ตะอาลาประทานปัจจัยยังชีพยอมรับว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ที่สร้างเรามาเรายอมรับในเรื่องนี้อย่างเดียว แล้วเราก็ไม่อิบาดะห์ หรือว่าเรายอมรับในเรื่องนี้แล้วเราก็อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยซึ่งให้เรารู้ว่าพวกมุชริกีนในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยยอมรับในข้อนี้ ยอมรับในการที่มันจะบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาผู้ที่สร้างมันมาเป็นผู้ที่สร้างชั้นฟ้าสร้างแผ่นดินผู้ประทานริสกีประทานน้ำฝนประทานปัจจัยยังชีพต่างๆมาให้กับพวก เขา แต่ในการยอมรับเหล่านั้นเนี่ยเขาก็ปฏิเสธอูลูฮียะห์ปฏิเสธการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียว ไม่ได้ปฏิเสธทุกอย่างนะพี่น้องปฏิเสธการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียว มุชริกีนยังมีการขอต่ออัลลอฮ์อยู่ ยังมีการ นอบน้อมต่ออัลลอฮ์ยังมีการกลับไปหาอัลลอฮ์อยู่ยังมีความรักต่ออัลลอฮ์อยู่แต่เขาเอาสิ่งอื่นมาเทียบเคียงเพราะฉะนั้น ในวันนี้ถ้าหากว่าเรามีแต่การยอมรับว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเป็น อัลลอฮ์ตะอาลามีอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้สร้าง แล้วเราไม่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเลยแสดงว่าเรากับพวกมุชริกีนไม่ต่างกัน แสดงว่าในวันนี้เนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องของเตาฮีด เรื่องของหลักการศรัทธาว่าหลักการศรัทธาของเราเนี่ยมันไปมีความคล้ายคลึงกับพวกมุชริกีนในสมัยท่านนบีซึ่งถ้าหากว่าใครที่มีคุณลักษณะแบบพวกมุชริกีนเนี่ยท่านนบีเรียกเขาว่ามุชริกีนก็คือใครที่ยอมรับว่าอัลเลาะห์ตะอาลามียอมรับว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นผู้สร้างแต่ยังไปขอต่อกูโบอยู่ ยังไปขอต่อหลุมฝังศพอยู่ยังไปขอต่อโต๊ะนั่นขอต่อโต๊ะนี่อยู่ ถ้าเป็นในสมัยท่านนบีเนี่ยท่านนบีจะเรียกชื่อคนเหล่านี้ว่าเป็นมุชริกเป็นพวกที่ตั้งภาคี หรือถ้าในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยคนที่เขาไม่อิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์แต่เพียงผู้เดียวเนี่ยเขาจะไม่เรียกตัวเองว่าเป็นมุสลิม นะดังที่พวกมุชริกีนเขาไม่ได้ยอมรับไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นมุสลิมเขาก็บอกว่าเขาไม่ศรัทธาเพราะอะไรพี่น้องเพราะเขาเข้าใจคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เข้าใจว่าถ้าเขากล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้วเนี่ยเขาจะต้องเลิกอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นทั้งหมดเลย เลิกการตะวาฟรอบกูโบ เลิกการสุญูดต่อกูโบเลิกการไปขอต่อหลุมฝังศพเลิกการเชือดสัตว์เพื่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำความเข้าใจกับคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ว่าเราจะต้องไม่อิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นหมายความว่าไม่ขอต่อสิ่งอื่นไม่สุญูดต่อสิ่งอื่นไม่ความคุ้มครองจากสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นแล้วเราก็จะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวถ้าเราไม่มีการอิบาดะห์แสดงว่าเรามีแต่รูบูบียะห์ยังไม่ทำให้เรารอดพ้นในวันกิยามะห์ดูว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ยังไงต่อ พระองค์ได้บอกว่ากุลลิมัมมาฟิสสมาวาติวัลอัรฎ์จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดจงกล่าวกับบรรดาพวกมุชริกีนว่าลิมัมมาฟิสสมาวาติวัลอัรฎ์สิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าต่างๆสิ่งที่อยู่ในพื้นดินเนี่ยเป็นของใครกัน กุล ลิลละ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าลิลละเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่าจงกล่าวเป็นการให้พวกมุชริกีนยอมรับ ว่าพวกคุณนั้นแหละที่ยอมรับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากะตะบะอะลานัฟซิฮิรเราะห์มะห์ พระองค์ได้ บันทึกกับตัวของพระองค์เองว่าจะมีความเมตตาหมายความว่าอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยเป็นผู้ที่ทรงมีความเมตตาอย่างยิ่ง ลายะจมะอันนะกุมอิลายามิลกิยามะติลาร็อยบะฟี และพระองค์จะทำการรวมพวกเจ้าลายะจมะอันนะกุมมีการตะกีดมีการเน้นย้ำว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะรวมพวกเจ้าไปสู่วันกิยามะห์เนี่ย ลารอยบะฟีโดยที่ไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยหมายความว่าพอเวลาที่บอกพวกมุชริกีนให้ยอมรับในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แล้วก็บอกพวกเขาได้ว่าวันกิยามะห์เนี่ยจะมีขึ้นนะอัลลอฮ์ตะอาลาจะรวมพวกเจ้าในวันกิยามะห์โดยที่ไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยอัลลซีนะคอซิรูอันฟุซะฮุม ฟะฮุมลายุมินูน บรรดาผู้ที่มีความขาดทุนต่อตัวของพวกเขาเองเนี่ย ฟะฮุมลายุมินูนพวกเขาทั้งหลายจะไม่มีการศรัทธาอย่างเด็ดขาด อัลลซีนะคอซิรูอันฟุซะฮุมฟะฮุมลายุมินูนบรรดาผู้ที่มีความบกพร่อง ต่อตัวของพวกเขาเองเนี่ยฟะฮุมลายุมินูนดังนั้นพวกเขาทั้งหลายจะไม่มีการ อะไรฮะไม่มีการศรัทธาใดๆหมายว่าบรรดาผู้ที่ปฏิเสธบรรดาผู้ที่ดื้อรั้นเนี่ยยังไงเขาก็ ไม่มีการศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะละฮูมาซะกะนะฟิลไลลิวันนะฮารวะฮุวัสซะมีอุนอะลีมและสำหรับพระองค์นั้นคือสำหรับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือสิ่งที่มาซะกะนะฟิลไลลิวันนะฮารคือ สิ่งถูกสร้างต่างๆที่อยู่ในชั้นฟ้าแล้วก็ที่อยู่ในยามค่ำคืนแล้วก็ ในยามกลางวันเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือลิลละห์ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคือสิ่งที่อาศัยอยู่ ในยามค่ำคืนในยามกลางวันว่าจะเป็นสิ่งถูกสร้างต่างๆจะเป็นมนุษย์หรือว่าจะเป็นยินจะเป็น มาลาอิกะฮ์หรือว่าจะเป็นสิงสาราสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในการควบคุมดูแลของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดเลยวะละฮูมาซะกะนะฟิลไลลิวันนะฮารวะฮุวัสซะมีอุลอาลีมและพระองค์นั้นเป็นผู้ ทรงได้ยิน เป็นผู้ทรงรอบรู้ยิ่ง กุลอะฆอยรัลลอฮ์พี่น้องอายะต่างๆเหล่านี้เป็นอายะที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวให้พวกมุชริกีนเนี่ยได้มีการยอมรับในสิ่งที่พระองค์ได้ ในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ยอมรับในรูบูบียะห์ของอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยให้เขาคิดใคร่ครวญแล้วก็กลับมาศรัทธาในอูลูฮียะห์ของอัลลอฮ์ตะอาลาคือศรัทธาในยอมรับในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียว กุลอะฆอยรัลลอฮิอัตตะคิดุวะลียันฟาติริสสมาวาติวัลอัรฎ์จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ดังที่เราได้บอกกันไปในตอนต้นนะว่าอายะใดก็ตามที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกกับท่านนบีว่ากุล แสดงว่าอายะนั้นเนี่ยมีการเน้นย้ำนะมีการเน้นย้ำอย่างมากว่ากุลจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าอะฆอยรัลลอฮิอัตตะคิดุวะลียันฟาติริสสมาวาติวัลอัรฎ์ อะฆอยรัลลอฮ์อื่นจากอัลลอฮ์ตะอาลากันนั้นหรือที่ฉันจะยึดเอาวะลียันฉันจะยึดเอาเป็น อะไรนะเอาเป็นผู้ที่บอกท่านนบีว่าให้ท่านนบีเนี่ยกล่าวกับบรรดาผู้มุชริกีนว่า สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์หรือที่ฉันจะยึดเอามาเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือฉันฟาติริสสมาวาติวัลอัรฎ์อัลลอฮ์ตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงสร้างบรรดาชั้นฟ้าแล้วก็สร้างพื้นดินวะฮุวะยุฏอิมุวะลายุฏอัมอัลลอฮ์ตะอาลาคือผู้ที่ให้อาหารและพระองค์จะไม่ถูกให้อาหารเพราะพระองค์เป็นผู้ที่ประทานริสกีประทานปัจจัยยังชีพและพระองค์ไม่ได้มีการต้องการอะไรจากปวงบ่าวเลยกุลอินนีอุมิรตุอันอากูนะอัวละมันอัสลัม จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่ ฉันเนี่ยถูกใช้ให้เป็นคนแรกที่รับอิสลามคือให้เป็นคนแรกที่ยอมรับยอมจำนนในการตออะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายอมจำนนในการปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาวะลาตะกูนันนะมินัลมุชริกีน และพวกเจ้าทั้งหลายอย่าเป็นบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีกันหมายความว่าเวลาที่ พวกเจ้าได้ทำการยอมรับในการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการสร้างชั้นฟ้าสร้างแผ่นดินเนี่ยเจ้าก็อย่าเอาสิ่งอื่นมาตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์การตั้งภาคีก็คือการเอาสิ่งอื่นมาเทียบเคียงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็อิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นเคียงคู่กับการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากุลอินนีอะคาฟุอินอะซัยตุร็อบบีอาซาบะยอมินอะซีมจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดจงกล่าวกับบรรดาผู้มุชริกีนว่าแท้จริงฉันเนี่ยฉันกลัวว่าถ้าหากว่าฉันได้ทำการฝ่าฝืนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฝ่าฝืนในสิ่งที่ในการละเมิดสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ห้ามไว้เนี่ย อาซาบะยอมินอะซีมฉันจะได้รับการลงโทษในวันแห่งอะไรนะในวันที่ยิ่งใหญ่ก็คือในวันกิยามะห์เป็นการตันกีรเป็นการบอกให้คิดถึงวันกิยามะห์ จะมี2ประเด็นหลักๆนะพี่น้องคือ1บอกพวกมุชริกีนให้ทำการคิดใคร่ครวญในสิ่งที่เขายอมรับอยู่แล้วคือยอมรับในรูบูบียะห์ยอมรับในการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็2ให้เขาได้คิดว่าวันกิยามะห์จะมีขึ้นจริง พวกเจ้าจะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์แล้วก็จะได้กลับมาทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวไมยุสรฟอันฮุยอมะอิซิมฟะกัดเราะฮิมะห์ ใครก็ตามที่ได้ถูก ให้ออกห่างถูกให้ผินออกไปในวันนั้นเนี่ย มายุสรฟอันใครก็ตามถูกให้ผินออกไปจากการลงโทษในวันนั้นคือในวันกิยามะห์ฟะกอดรอฮิมะห์แสดงว่าเขาเป็นคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เมตตาเขา แสดงว่าเขาได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะซาลิกัลฟาวซุลมุบีนและดังกล่าวนั้นคือชัยชนะที่เป็นชัยชนะที่มีความชัดเจนก็คือการได้รอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ วะอียัมซัสกัลลอฮุบิดุรรินฟะลากาชิฟะละฮูอิลลาฮูวะอียัมซัสกะบิค็อยรินฟะฮุอะลากุลลิชัยอินกอดีรและถ้าหากว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้ ยัมซัสกัลลอฮุบิดุรรินหากว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้ให้มี ภัยอันตรายมาเกิดกับเจ้า ฟะลากาชิฟะละฮูอิลลาฮูก็ไม่มีสิ่งใดที่จะมาขจัดภัยอันตรายนั้นออกไปได้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นวะอียัมซัสกะบิค็อยรินฟะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรและถ้าหากว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นอียัมซัสกะบิค็อยรินหากว่าได้มีสิ่งดีงามอัลลอฮฺตะอาลาได้ให้สิ่งดีงามมาประสบกับเจ้า ฟะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรพระองค์ก็เป็นผู้ที่ มีความสามารถเหนือทุกสิ่งทุกอย่างนี่คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะฮุวัลกอฮิรุฟาวกะอิบาดิฮ์อัลลอฮฺตะอาลาคือผู้ที่ทรงปรีชาญาณอย่างยิ่งฟาวกะอิบาดิฮ์เหนือบรรดาบ่าวของพระองค์วะฮุวัลฮะกีมุลคบีรพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ปรีชาญาณเป็นผู้ที่ทรงรอบรู้ยิ่งกุลอัยยุชัยอินอักบะรุชะฮาดะฮ์กุลิลละห์จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าจงกล่าวกับบรรดาพวกมุชริกีนว่าสิ่งใดอัยยุชัยอินอักบะรุชะฮาดะห์สิ่งใดกันที่เป็นสิ่งที่เป็นรากฐานเดิมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหมายความว่าจงกล่าวเถิดจงกล่าวกับบรรดาผู้ที่แสวงหาทางนำว่าอัยยุชัยอินอักบะรุชะฮาดะห์ สิ่งใดกันที่จะเป็นรากฐานที่ยิ่งใหญ่เป็นรากฐานพยานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกุลิลลาห์จงกล่าวเถิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือเป็นผู้ที่เป็นพยานเป็นรากฐานที่ดีที่สุด ชะฮีดุมบัยนีวะบัยนะกุมอัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงเป็นอะไรฮะเป็นผู้ที่เป็นสักขีพยานระหว่างฉันแล้วก็ ระหว่างพวกเจ้า หมายความว่าในการที่พวกเจ้าได้มีการดื้อรั้น ได้มีการ ฝ่าฝืนในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมา และอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะเป็นผู้ที่ทรงเป็นพยานที่ดีที่สุดระหว่างเรากับเจ้าระหว่างฉันกับพวกเจ้า วะเราตะกาวะละอะลัยนาบะฎัลอะกาวิละอะคัซนามินฮุบิลยามีนซุมมะละกะตะนะมินฮุวะตีนเหมือนดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในอีกอายะหนึ่ง วะฮุวัลกอฮิรุฟาวกะอิบาดิฮิวะฮุวัลฮะกีมุลคบีรกุลอัยยุชัยอินอักบรุชะฮาดะฮ์กุลิลลาฮ์ชะฮีดุมบัยนีวะบัยนะกุมวะอูฮิยะอิลัยยะฮาซัลกุรอาน ลิอุนซิรกุมบิฮิวะมันบะลักแล้วท่านนบีก็ได้อัลเลาะห์ตะอาลาให้ท่านนบีได้บอกว่าวะอูฮิยะอิลัยยะฮาซัลกุรอานและได้มีวะฮีลงมาให้กับฉัน ที่เป็นกุรอานเล่มนี้เนี่ยลิอุนซิรกุมบิฮิวะมันบะลักเพื่อฉันจะได้เอามาเตือนพวกเจ้าด้วยกับอัลกุรอานนี้เนี่ยวะมันบะลักและก็เตือนบรรดาผู้ที่ได้ อายะอัลกุรอานนี้ได้ไปถึงพวกเขา อาอินนะกุมละตัชฮะดูนะอันนะมะอัลลอฮิอาลิฮะตันอุครอ พวกเจ้าทั้งหลายนั้นจะ มีการยืนยันว่า มีพระเจ้าอื่นพร้อมกับอัลลอฮฺตะอาลากันนั้นหรือกุลลาอัชฮัดอัลลอฮฺตะอาลาท่านนบีได้ทรงกล่าวกับบรรดาผู้มุชริกีนว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าฉันจะไม่เป็นพยานด้วยนะ ว่าอะอินนะกุมละตัชฮะดูนะอันนะมะอัลลอฮิอาลิฮะตันอุครอพวกเจ้าทั้งหลายจะพากันยืนยันว่ามีพระเจ้าอื่นนอกจากอัลลอฮฺตะอาลากันนั้นหรือกุลลาอัชฮัดจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าฉันจะไม่เป็นพยานเด็ดขาดกุลอินนามาฮุวะอิลาฮูวาฮิดจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าแท้จริงพระองค์อัลลอฮฺตะอาลานั้นคือพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวหมายความว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นคือผู้ที่เราจะทำการอิบาดะห์ทำการสักการะแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นวะอินนะนีบรีอุมมิมมาตุชริกูนและแท้จริงฉันเนี่ยเป็นผู้ที่ บริสุทธิ์ปลอดภัยจากสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ทำการตั้งภาคีกันอัลลซีนะอาตัยนาฮุมุลกิตาบยะอริฟูนะฮูกะมายะอริฟูนะอับนาอะฮุมบรรดาผู้ที่เราได้ให้คัมภีร์กับพวกเขา อัลลซีนะอาตัยนาฮุมุลกิตาบ บรรดาผู้ที่เราได้ให้คัมภีร์กับพวกเขาคือบรรดาพวกยะฮูดและก็นะซอรอ บรรดาผู้ที่เป็นชาวคัมภีร์ บันิอิสราเอลยะอริฟูนะฮูกะมายะอริฟูนะอับนาอะฮุมพวกเขาทั้งหลายนั้นได้รู้จักยะอริฟูนะฮูก็คือได้รู้จักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่ไม่ต้องมีข้อสงสัยใดๆเลยกะมายะอริฟูนะอับนา อะฮุมเหมือนดังที่พวกเขาทั้งหลายนั้นเนี่ยได้รู้จักบรรดาลูกหลานของพวกเขา หมายความว่าการมาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอายะนี้เป็นหนึ่งในความหมายของอายะนี้ก็คือเป็นอายะที่บ่งบอกให้เรารู้ถึงการที่พวกมุชริกีนนั้นเนี่ย พวกยะฮูดและก็นะซอรอพวกอะห์ลุลกิตาบ ได้รู้ถึงการมาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็รู้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็รู้ถึงว่าท่านนบีเนี่ยได้ถูกกล่าวไว้ในคัมภีร์ของเขา ในคัมภีร์เตารอต คัมภีร์อินญีลอัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกว่า อัลลซีนะอาตัยนาฮุมุลกิตาบยะอริฟูนะฮูกะมายะอริฟูนะอับนาอะฮุมบรรดาผู้ที่รับเป็นชาวคัมภีร์เนี่ยจะรู้จักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนดังที่เขาได้รู้จัก อะไรฮะ พวกเขาได้ทำการได้รู้จักลูกหลานของพวกเขาอัลลซีนะคอซิรูอันฟุซะฮุม บรรดาผู้ที่ได้ขาดทุนต่อตัวของพวกเขาเองก็คือไม่มีอีหม่าน แล้วก็ไม่มีเตาฮีดไม่มีการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบกพร่องในเรื่องของเตาฮีดบกพร่องในเรื่องของ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตของเขาก็คือการขัดเกลาจิตใจของพวกเขาให้มีความบริสุทธิ์ใจในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺตะอาลาคนที่เป็นคนที่มีคุณลักษณะเหล่านี้เนี่ยฟะฮุมลายุมินูนพวกเขาทั้งหลายจะไม่มีการศรัทธาก็คือไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะความบกพร่องของเขาในเรื่องของการบกพร่องในเรื่องของ เตาฮีดเรื่องการเอาใจใส่ซึ่งการปฏิเสธของพวกมุชริกีนในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้ทำการปฏิเสธท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นการปฏิเสธที่มาจากการดื้อรั้น ว่าเขารู้หลักการอยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนำมาจริงดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงบรรดาพวกอะห์ลุลกิตาบ รู้อยู่แล้วว่าท่านนบีเนี่ย จะถูกแต่งตั้งขึ้นมาแล้วก็มีการบอกกับบรรดาพวกมุชริกีนด้วยว่าเดี๋ยวจะมีนบีจากพวกเจ้าเนี่ยได้ถูกแต่งตั้งขึ้นมา แต่เวลาท่านนบีได้มาเนี่ยฟะลัมมาจาฮุมมาอารฟูกะฟะรูบิเวลาที่มีสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้รู้ดีอยู่แล้วเนี่ยพวกเขาก็ทำการปฏิเสธเวลาท่านนบีมาแล้วเขาก็ปฏิเสธเหมือนอย่างที่พวกชาวอาหรับก็รู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นสัจธรรมความจริงความถูกต้อง เพราะอะไรนะพี่น้องเพราะด้วยกับการที่เขารู้จักท่านนบีเองว่าท่านนบีคือคนที่เป็นอัลอามีนคนที่ไว้ใจได้เชื่อถือได้โดยการที่เขายอมรับเองว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นคือผู้ที่ นำหลักการจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาบอกแล้วเขาก็รู้ดีอยู่ว่าสิ่งที่ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะแต่งเหมือนกับอัลกุรอานได้การยอมรับในกฎเกณฑ์การยอมรับในหลักการจึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับพวกเขาจนกระทั่งว่า แกนนำของบรรดาชาวกุเรชบางคนเนี่ยได้บอกว่าฉันเนี่ยรู้ว่าสิ่งที่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาเนี่ย เป็นเรื่องจริงแต่ด้วยกับการสิ่งที่มันติดอยู่ในใจของเขาการที่เขายอมรับไม่ได้ในการที่จะต้องมายอมรับ ในหลักการที่ท่านนบีได้นำมาเนี่ย ก็เลยไม่ทำการศรัทธาต่อ <coughs> ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและไม่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ไม่ยอมทำการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเพียงผู้เดียว ซูเราะห์อัลอันอามเป็นซูเราะห์มักกียะห์เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆของในซูเราะห์นี้เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของอะกีดะห์เรื่องของการพูดให้เราได้มีความเข้าใจเรื่องของอะกีดะห์มากขึ้นให้เราได้ยอมรับในการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์แต่เพียงผู้เดียวให้เราได้ออกห่างจากการตั้งภาคีเพราะฉะนั้นพี่น้องเรามาทำความเข้าใจในเรื่องของเตาฮีดในเรื่องของการที่เราจะต้องอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์แต่เพียงผู้เดียวเลิกการอิบาดะห์ต่อหลุมฝังศพเลิกการขอต่อหลุมฝังศพเลิกการสุญูดต่อหลุมศพเลิกการไปอิอ์ติกาฟที่หลุมฝังศพและเลิกการให้ความสำคัญตะบัรรุกมีการไปให้ความเป็นสิริมงคลกับหลุมฝังศพและเราก็ กลับสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวตอนนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะพบกันใหม่ในครั้งหน้าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์